สวัสดีครับทุก FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของ ม้าขาวอิปสวิช การกลับมาของพวกเขาสร้างความตื่นเต้นให้กับพวกเราในฐานะที่เป็นคอลูกหนังในฐานะที่ติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอย่างยาวนาน 22 ปีเชียวนะครับ ที่อิปสวิชไม่ได้โผล่หน้ามาเล่นอยู่ในลีกสูงสุด ไม่ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ บนลีกสูงสุดที่เรียกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาตกไป ปี 2002 นานมากนะครับ ปาเข้าไป 22 ปี บางคนเพิ่งเกิดบางคน ติดตามฟุตบอลอังกฤษมานานแต่ก็ลืมไปแล้วว่าอิปสวิช ตกชั้นไปเมื่อไหร่ 22 ปีที่แล้ว และในวันนี้ พวกเขากลับมาอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับทีมทีมนี้ม้าขาวอิปสวิชทาวน์ ไม่รู้ว่า FC ในอีกา Channel มีใครที่จดจำสโมสรแห่งนี้ได้หรือเปล่า มีใครที่เป็น แฟนคลับของอิปสวิชทาวน์ตัวยง ยังไงก็แสดงตัวด้วยนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel นะครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับ สโมสรอิปสวิชทาวน์ด้วยนะครับที่ตามหลังเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นหน้าได้สำเร็จนะครับ เลสเตอร์เองก็คว้าแชมป์เดอะ championship ส่วนอิปสวิชทาวน์ ได้โควต้าสำคัญเป็นรองแชมป์เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปดิ้นรนกระเสือกกระสน ในช่วงเพลย์ออฟเหมือนลีดส์เหมือนนอริชเหมือนเวสต์บอมเหมือนเซาท์แฮมป์ตัน เลื่อนขึ้นมาเลย ไม่ต้องไปรอไม่ต้องอะไรอีกแล้วเลื่อนแบบอย่างเป็นทางการ เห็นไหมครับว่า หลังจากจบเกมนัดสุดท้าย แล้วอิปสวิชทาวน์ก็ทำได้ตามเป้า บรรยากาศมันน่าตื่นเต้นขนาดไหน แฟนบอลอิปสวิชทาวน์ออกมา ร้องเพลงกันในตัวเมืองนะครับตามทุกพื้นที่ของเมืองรวมถึงแฟนบอลที่ได้อยู่ในสนาม ก็ กรูกันไปลงในสนามเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มายาวนาน 22 ปี ถ้าพูดถึงอิปสวิชทาวน์ บางคนอาจจะหลงลืมไปแล้ว มันลืมกันได้ง่ายๆครับไปตามกาลเวลาที่ไม่เคยหวนกลับ ย้อนกลับไปในช่วงปี 2000 ถ้าเป็นพวกนักเตะเนี่ย คุณจะคิดถึงใคร สำหรับผมยุคของผมนะ ที่ได้ตามฟุตบอลอังกฤษเนี่ย คิดถึงผู้รักษาประตูริชาร์ดไรท์ กองหลังไตตัสบรัมเบิลจำกันได้ไหมไตตัสบรัมเบิลกองหลังผิวสี กองกลางอย่างแมตต์ฮอลแลนด์กองกลางเชิงเทคนิค มีกองหน้าตัวดังๆอยู่เยอะนะครับ ดาร์เรนเบนต์นี่ก็ดังมาคัสเบนต์นี่ก็ดัง หรือจะเป็นมาคัสจวต นะครับที่ถูกแซวว่าเป็น one hit wonder นี่ก็ดัง คือมีนักเตะหลายคนของอิปสวิชทาวน์ที่ดังมากในช่วงนั้น แต่พอตกชั้นไปเมื่อปี 2002 แล้วก็ตกยาวเนี่ย มันกินเวลาไปถึง 22 ปีนะครับมันก็ไม่แปลกครับถ้าหากว่า ชื่อของอิปสวิชทาวน์จะค่อยๆเลือนหายไป ไม่แปลกเลยไม่แปลก แต่ในวันนี้พวกเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง 22 ปีที่รอคอยมันนานมากครับ ผมรู้สึกตื่นเต้น ไปพร้อมๆกับอิปสวิชทาวน์ ศรัทธาในความรักความเทิดทูนของแฟนบอล นั่นก็คือกลุ่มกองเชียร์ม้าขาว ซึ่งเป็นฉายาที่ทางเมืองไทยตั้งให้ จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นคนท้องถิ่นถ้าเป็นคนอังกฤษเนี่ย จะรู้จักชื่ออิปสวิชทาวน์ในฐานะเป็นพวก AKA หรือว่าฉายานะก็คือ The Tractor Boy หรือว่าไอ้หนุ่มรถไถเพราะว่าด้วยภูมิศาสตร์ของเมืองและก็พื้นที่บริเวณแถวๆอิปสวิชทาวน์ส่วนใหญ่จะเป็นไร่เป็นนา นะครับก็เลยได้ชื่อว่าเป็น The Tractor Boy แต่เอาเป็นว่าเรา รู้จักพวกเขาในนามม้าขาวที่เป็นตามโลโก้กันแล้วกัน ม้าขาวอิปสวิชทาวน์ในวันนี้ กลับมาอยู่ในลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับบุคคลที่ต้องยกเครดิต ให้มากที่สุด ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นคือครีแรนแม็คเคนนา คีแรนแม็คเคนนาคุ้นชื่อคุ้นหูกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะใครก็ตามที่เป็นแฟนผี ต้องรู้จักเขา คีแรนแม็คเคนนานี่ ได้รับการยอมรับเลยว่าเป็นของจริงเป็นของแท้และแน่นอนเป็นคนเก่งของวงการ อายุน้อยนะครับแต่ร้อยความสามารถแล้วเส้นทางของเขาเนี่ยค่อนข้างโรแมนติกนะครับ ดูเหมือนว่าคีแรนแม็คเคนนากับอิปสวิชทาวน์มันเกิดมาคู่กัน แต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตวันวานก็ต้องบอกว่าคีแรนแม็คเคนนาเนี่ย เส้นทางของเขามันดูน่าสนใจ คีแรนแม็คเคนนาเกิดที่ลอนดอนแต่เติบโตที่ประเทศไอร์แลนด์เหนือ แล้วก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เป็นอาชีพในฝันของเด็กตอนนั้นจนถึงเด็กตอนนี้อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ชื่อดัง แต่แขวนสตั๊ดเร็วมากเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเรื้อรัง จนกระทั่งพอแขวนสตั๊ดปุ๊บเนี่ยเขาก็ ไปจับงานโค้ชไปร่ำเรียนในเรื่องของ coaching ไปเรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา ผ่านงานโค้ชกับสโมสรดังๆไม่ว่าจะเป็นสเปอร์เลสเตอร์ฟอเรสต์ มาวิเคราะห์ผลงานของ Academy ของสเปอร์ แล้วก็โดน ลิเวอร์พูลตามจีบด้วยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นแล้วว่าเฮ้ย คีแรนแมคเคนน่านี่มีวิสัยทัศน์ดีมาก เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา น่าจะอนาคตไกลสุดๆลิเวอร์พูลก็ยื่นข้อเสนอไปเลยให้กับคีแรนแมคเคนน่า เพื่อที่จะเข้ามาทำงานในบทบาทหัวหน้าโค้ช Academy คีแรนแมคเคนน่ามองข้อเสนอโอเคน่าสนใจแต่เขาไม่อยากรับงานนี้ เพราะว่าเขามีความฝันนั่นคือ ได้เป็นส่วนร่วม กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นสโมสรที่เขา ให้หัวใจไปทุกดวง ที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็กเป็นสโมสรในฝันเป็นสโมสรที่เขาชอบเขารัก ต้องสโมสรนี้เท่านั้น แล้วคีแรนแมคเคนน่าเนี่ย ก็เติบโตตามสายงานที่เขาต้องการกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นโค้ช ได้ทำงานกับชุดใหญ่ เป็นมือขวาของโชเซ่มูรินโญ่ แน่นอนเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลจากมูรินโญ่จากกุนซือระดับปรมาจารย์ และก็เป็นมือขวาของโอเลกุนนาร์โซชา ซึ่งแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้จักผู้ชายคนนี้ แต่พอหลังจากที่หมดยุคโซชา แมคเคนน่าก็ออกมาจาก ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้ว มารับงานชิ้นใหญ่มารับงานที่ต้องบอกว่าเสี่ยงเหมือนกันแต่เขาต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง ใช้องค์ความรู้ประสบการณ์ ศาสตร์ลูกหนังอะไรต่างๆที่เขาได้เรียนรู้มาโดยตลอดเนี่ย เพื่ออิปสวิชทาวน์เพราะตอนนั้นอิปสวิชทาวน์ ต้องการคนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นกุนซือนะครับ บอกก่อนนะครับ อิปสวิชทาวน์นี่คือล้มหายตายจากไปจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาพอสมควรตกไปอยู่ในลีกวัน championship อะไรแบบนี้คือลีกรองมาโดยตลอดแล้วมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้จัดการทีมกุนซือมาโดยตลอดครับ ลองผิดลองถูกมาโดยตลอดจนกระทั่งในช่วงเวลาเดียวกันที่คีแรนแมคเคนน่าเนี่ยต้องการจะเป็นกุนซือใหญ่ของสโมสรหนึ่งในลีกอังกฤษ เป็นช่วงเวลาที่อิปสวิชทาวน์มีการเทคโอเวอร์ โดยกลุ่มทุนของอเมริกัน ซึ่งตอนนั้นกลุ่มทุนอเมริกันก็มองกุนซือรุ่นใหม่ไฟแรง แล้วก็ ไปจีบทางด้านของเครียนแมคเคนนาพูดคุยกันจนกระทั่งเกิดความลงตัวทั้งสองฝ่าย แล้วทางอิปสวิชทาวน์ต้องการ rebirth หรือว่า เกิดใหม่ ด้วยคนรุ่นใหม่ สร้างแบรนด์ใหม่ๆ ด้วยสไตล์ใหม่ๆ แล้วก็เป็นควีนแมคเคนนาเนี่ยนะครับ เข้ามาเป็นกุนซือในเวลานั้น ในปี 2021 ตอนนั้นเนี่ยในวันที่แมคเคนนาเข้ามาคุมทีมอิปสวิชทาวน์อิปสวิชทาวน์ยังอยู่ในลีกวันนะครับ อยู่ในช่วงท้ายๆตารางด้วยซ้ำพอเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการมาทันทีนะครับคำดูถูกดูแคลนที่มีต่อตัวคีแรนแมคเคนนาบอกว่า งั้นงั้นว่ะ ธรรมดาว่ะ กระจอกเหลือเกิน ไปเลือกมาทำไม มือขวาของโซชา มันก็ตอกย้ำในเรื่องของคุณภาพและความสามารถอยู่แล้ว โดนเละนะครับช่วงนั้น คือไม่มีใครเชื่อมั่น ในฝีไม้ลายมือหรือว่าความสามารถของควีนแมคเคนนาเลย สิ่งที่ แฟนบอลอิปสวิชทาวน์ต้องการคือโค้ช ที่มีโปรไฟล์โค้ชระดับคุณภาพ โค้ชที่ มีประสบการณ์สูงมากกว่าคีแรนแมคเคนนา ถามว่าคีแรนแมคเคนนารู้ไหมว่ามีคอมเมนต์แบบนี้รู้ แต่เขาแคร์ไหมไม่แคร์เพราะว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานคีแรนแมคเคนนารู้ครับว่าจะต้อง ซื้อใจแฟนบอลอิปสวิชทาวน์อย่างไร จะต้อง ทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับในวงกว้างอย่างไร ก็คือผลงานให้มันดูดีขึ้นไง คีแรนแมคเคนนา เอาองค์ความรู้ที่เขาเรียนรู้มาโดยตลอดตั้งแต่ตอนเป็น coaching ตั้งแต่ได้เรียนรู้จากมูรินโญ่เรียนรู้จากโซชาเอามาใช้ เอามาประยุกต์ใช้กับอิปสวิชทาวน์เนี่ยแหละครับ สุดท้ายเขาใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ 10 เกมแรกที่คุมอิปสวิชทาวน์เนี่ยชนะไปถึง 7 เกมนะครับแล้วไม่เสียประตู 7 นัด ปิดซีซั่นนั้นอย่างสวยงามไม่แพ้ใครยาวๆ 11 เกม แล้วทำให้แฟนบอลอิปสวิชทาวน์เริ่มที่จะมีความหวังครับ เพราะว่าเฮ้ย เข้ามาแล้วทุกอย่างเปลี่ยนแปลงจาก หลังมือเป็นหน้ามือ ทุกอย่างแตกต่างราวฟ้ากับเหว จากที่แย่กลายเป็นดี จากบอลที่ไม่ชัวร์กลายเป็นบอลที่แน่นอนในยุคของคีแรนแมคเคนนา พอซีซั่น 2022-2023 เป็นซีซั่นแรกที่แมคเคนนาได้ทำทีมแบบเต็มซีซั่นนะครับ แมคเคนนาหักปากกาเซียนทุกด้ามนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอิปสวิชทาวน์อยู่ลีกวัน แล้วก็ไม่ได้ถูกมองว่าจะเป็นตัวเต็งๆ ตัวเก่งในการเลื่อนชั้น ปรากฏว่าแมคเคนนา พาทีมเป็นรองแชมป์ลีกวัน ขึ้นชั้นเลยครับ แล้วเป็นแบบไร้พ่าย 19 เกมติดต่อกันยิงไปแบบ 101 ประตู ฟันแต้มได้ 98 คะแนน โอ้โห โชว์ฟอร์มแบบนี้ ทุกคนยกนิ้วให้เลย บอกว่าอ๋อนี่แหละครับม้าขาวอิปสวิชทาวน์กลับชาติมาเกิดอีกแล้ว ขึ้นชั้นไปสู่เดอะ championship แต่ไอตอนที่ ได้คุมทีม ในลีกระดับเดอะ championship ก็ยังไม่ได้ถูกกูรูนักวิเคราะห์ commentator มองว่า จะสามารถพาทีมอิปสวิชทาวน์ขึ้นชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ภายในฤดูกาลเดียว คือมันต้องอาศัยเวลาต้องสั่งสมประสบการณ์เก็บเลเวลอะไรต่างๆ เพราะว่ามีหลายทีมนะครับที่ น่าจะดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าอิปสวิชทาวน์หนึ่งในนั้นมีเลสเตอร์ แน่ ๆ เป็นตัวเต็งเต็งหนึ่ง ตามมาด้วยลีดส์นอริชเวสต์บรอมเซาท์แฮมป์ตันโคเวนทรียังเหนือกว่า ปรากฏว่า อิปสวิชทาวน์ของเกรนแมคเคนนา ทำผลงานได้แบบสุดๆครับ มีช่วงหนึ่งที่ฟุบจริง แต่ก็ฟื้นเร็ว มีช่วงเวลาที่พวกเขาไม่แพ้ใครติดต่อกัน มีช่วงเข้าเบรกเข้าฟอร์ม มีช่วง top form และในวันนี้พวกเขาเลื่อนชั้นในฐานะรองแชมป์ ยิงไปถึง 92 ลูก ยิงเยอะมาก แล้วฟันไปถึง 96 คะแนน ตามหลังเลสเตอร์เพียงแค่แต้มเดียว สุดยอดมากละครับ นี่คือคนเก่งอีกคนหนึ่งของวงการนะครับ คือไม่ง่ายนะครับ ที่คุณจะทำ ทีมทีมหนึ่งเลื่อนชั้น 2 ครั้งติดภายใน 2 ปี แล้วนับตั้งแต่ที่ เกียนแมคเคนนาเข้าไปคุมทีมอิปสวิชทาวน์ไม่มีทีมไหนในลีกอังกฤษทั้ง 4 ระดับนะฮะพรีเมียร์ลีก championship ลีกวันลีกทูที่โกยแต้ม ได้มากที่สุด ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเอาเฉพาะ ที่คุมอิปสวิชทาวน์นะเคียนแมคเคนนานำทีมอิปสวิชทาวน์ได้แต้ม มากถึง 194 คะแนน เยอะกว่าทุกทีมนะครับ เยอะกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเยอะกว่าทุกทีมใน championship สุดยอดไหมล่ะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ เจนแมคเคนนาสร้างนักเตะ หรือว่าดึงศักยภาพ ของตัวนักเตะออกมาใช้งานได้อย่างถูกต้อง นักเตะหลาย ๆ คนที่หลาย ๆ ทีมไม่เอา เขานำมาปลุกปั้นจากดินให้กลายเป็นดาว จากคนที่ดูธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีความพิเศษ อย่างโอมารีฮัตชินสัน เด็กยืมตัวมาจากเชลซี อย่างเจเรมีชาเมนโต ยืมตัวมาจากไบรตัน และอีกหลาย ๆ คนที่คนกลุ่มเนี้ย ตัวต้นสกัดแม่เนี่ยไม่เอานะฮะ ปล่อยยืมแต่อิปสวิชทาวน์ เอามาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วปีนี้ที่เลื่อนชั้นมา ลงทุนโคตรน้อยครับ ลงทุนเพียง 5 ล้านปอนด์ครับ น้อยไหมล่ะฮะ ส่วนใหญ่เป็นแข้งยืม ดึงตัวมาฟรี แล้วก็เป็น key man ของอิปสวิชทาวน์ในการเลื่อนชั้นในครั้งนี้ แต่ก็แน่นอนล่ะครับปีหน้าซีซั่นหน้า 2024-2025 งานช้างลากซุง งานใหญ่มากเพราะว่าเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันเพียบไปด้วยเสือสิงห์ทิงแรดถ้าคุณไม่เจ๋งจริงคุณไม่นิ่งจริงคุณไม่แกร่งจริงคุณอยู่ไม่ได้เห็นไหมครับ น้องใหม่3ทีมพรีเมียร์ลีกกำลังจะร่วงกันหมดเลยทั้งลูตันทั้งเบอร์ลี่ทั้งเชฟยูที่ร่วงไปแล้วดังนั้นถ้าคุณอยากจะยืนหยัดอยู่รอดปลอดภัย เกรียนแมคเคนน่าต้องทำการบ้านหนักมากแต่ก็อยากจะดูในเส้นทางของเขาว่าจะเป็นยังไงสำหรับเคียนแมคเคนน่า อดีตมือขวาของมูรินโญ่อดีตมือขวาของโซชา กับบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งของเขาในเวทีพรีเมียร์ลีกกับอิปสวิชทาวน์ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งพอแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะฮะเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ